ศาสนาเรื่องที่ไม่เคยรู้ ตอนที่2สาระน่ารู้ตามหลักศาสนาพุทธ เรื่อง การแสดงความเคารพตามมารยาทไทยในศาสนาพิธี
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
สวัสดีครับ ผมโชคดีครับ สวัสดีค่ะ หนูมีบุญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โชคดี สวัสดีค่ะน้องมีบุญ มาพอดีเลยฟิวมีเรื่องอยากรู้ค่ะ เมื่อตอนที่แล้วเราได้รู้จักเรื่องของการรับศีลในศาสนาพุทธกันไปแล้ว ฟิวยังแอบสังเกตว่าการแสดงความเคารพในศาสนาพิธียังมีบางส่วนที่แตกต่างจากที่เราทำในชีวิตประจำวัน เราต้องทำยังไงถึงจะถูกต้องตามมารยาทคะ
การแสดงความเคารพถือเป็นมารยาทไทยอย่างหนึ่ง แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนของเด็กที่มีต่อผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีความอาวุโสกว่า แต่ละระดับความอาวุโสก็จะมีลักษณะแตกต่างกันเล็กน้อย ทำความเข้าใจได้ไม่ยากครับ ใช่แล้วค่ะ ถ้าสนใจเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
การแสดงความเคารพตามมารยาทไทยในศาสนาพิธี มักใช้ลักษณะการไหว้และการกราบเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีท่าทางที่ถูกต้องดังนี้ค่ะ การไหว้ เริ่มจากการประนมมือ เรียกว่าอัญชลี เป็นการประนมมือให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างชิดกัน ฝ่ามือประกบกันไว้แนบระหว่างอก แขนแนบลำตัวไม่กางศอก แล้วจึงทำการไหว้ เรียกว่าวันทา เป็นการประนมมือแล้วยกขึ้นจรดใบหน้า แบ่งเป็น3ระดับตามระดับบุคคลค่ะ ระดับที่1การไหว้พระ นั่นคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมถึงปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ใช้ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ ให้ประนมมือขึ้น พร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนของหน้าผาก ระดับที่2การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมาก ให้ประนมมือขึ้น พร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว ระดับที่3การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือ หรือมีอายุมากกว่าเล็กน้อย ให้ประนมมือขึ้น พร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูกครับ สำหรับผู้หญิง การไหว้ทั้ง3ระดับ อาจจะถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงเล็กน้อย พร้อมกับยกมือไหว้ตามความเหมาะสมครับ การกราบเรียกว่าอภิวาท เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูง ในพิธีกรรมทางศาสนาจะใช้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ซึ่งเป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าคือหน้าผาก มือสองข้าง ข้อศอกสองข้าง รวมถึงเข่าทั้งสองข้างสัมผัสกับพื้น เริ่มจากท่าเตรียม ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตร ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา ท่ากราบ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี จังหวะที่สอง วันทา จังหวะที่สาม อภิวาท ผู้ชายศอกต่อจากเข่า ขนานกับพื้นหลังไม่โก่ง ส่วนผู้หญิง ศอกสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อยครับ การแสดงความเคารพศพ เมื่อไปถึงบริเวณพิธี ผู้เข้าร่วมพิธีต้องกราบพระพุทธรูปก่อนเสมอ แล้วจึงทำความเคารพศพ กรณีที่เป็นศพของบุคคลทั่วไป เมื่อจุดธูปหนึ่งดอก และกราบหนึ่งครั้งแบบไม่แบมือ หากผู้เสียชีวิตมีอายุใกล้เคียงกับผู้ร่วมพิธี ให้ไหว้ในระดับที่สาม เสร็จแล้วจึงไปยังที่นั่งค่ะ ส่วนการเคารพศพเด็ก หรือผู้ที่มีอายุอ่อนกว่า เพียงยืนสงบหรือนั่งสำรวมครู่หนึ่งค่ะ การแสดงความเคารพตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้อง เป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์สำคัญของไทยที่ควรรักษาไว้ และส่งต่อไปสู่คนรุ่นหลังนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่น่าสนใจในศาสนาพุทธเท่านั้น ตอนหน้าจะพาไปรู้จักพิธีกรรมในศาสนาอะไรอีกนั้น ห้ามพลาดนะคะ